คำอธิบายเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ BOM นะครับโดยเฉพาะเขาเรียกว่า multiple input คือการที่มี การคำเข้าข้อมูลเนี่ยนะครับที่เรียกว่าเป็นสูตรเนี่ยมาจากการคำนวณที่มีหน่วยที่ต่างกันนะครับความหมายของหน่วยต่างกันคืออะไรนะครับลองดูจากตัวอย่างอันนี้นะครับ หน้าต่างนะครับซึ่งเราพูดถึงสักครู่นี้เนี่ยครับก็คือขนาด70 คูณ 110 เซนติเมตรเนี่ยนะฮะ หน้าต่างอาจจะเป็นบานไม้สัก1บานนะครับวงกบหน้าต่าง1ชิ้นค่าแรงติดตั้งค่าแรงตั้งบานนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็กรอลูมิเนียม2ชิ้น นะฮะดูปัญหามันนะครับ นะเห็นได้ว่าตัวบานไม้สักเนี่ยนะครับที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับเป็น1ชิ้นนะครับเป็นชิ้นนะวงกบเป็นชิ้นเหมือนกัน แต่ว่าค่าแรงติดตั้งวงกบเป็นไหมครับเป็นตารางเมตรนะเป็นตารางเมตรค่าแรงติดตั้งบานอุปกรณ์เป็นไงครับเป็นตารางเมตรเหมือนกัน รวมทั้งกรอลูมิเนียม6นิ้วก็เป็นชิ้น เพราะงั้นแสดงว่าหน่วยวัดที่เข้ามาเนี่ยนะครับที่เกิดจากการทำงานเนี่ยนะครับ ไปการติดตั้งจริงเนี่ยก็จะมีการใช้คำนวณเนี่ยที่แตกต่างกัน นะครับ เพราะเมื่อเป็นอย่างแล้วนะครับลองดูนิดหนึ่งนะฮะในส่วนที่ว่าเราจะต้องทำการคำนวณอย่างไรนะครับ นะเพราะงั้นในการคำนวณเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการคำนวณนะครับที่หลากหลายไปนิดหนึ่ง ก็คือว่าเวลาเราได้สูตรนะครับหรือการถอดปริมาณเนี่ยของการทำงานเนี่ยนะครับขั้นตอนการทำงานเวลาจะทำงานประมาณราคาเนี่ยเราจำเป็นต้องมีอะไรครับเราต้องมีการถอดเป็นปริมาณมาด้วยนะครับแล้วก็มีการนับชิ้นนะครับมีตามความยาวนะครับมีพื้นที่แล้วก็มีปริมาตรด้วยนะครับนะอันนี้คือส่วนที่เราสามารถทำการคำนวณได้นะครับจากตรงนี้ นะครับทีนี้วิธีการนะครับเราก็ทำอย่างนี้นะอย่างนับชิ้นเนี่ยนะครับเช่นอะไรบ้างนะครับเราชิ้นบานพับนะฮะบานพับนะครับเราบานพับมาใช้นะครับนะฮะเรานับเป็นชิ้นๆนะครับเราไม่ได้นับเป็นหน่วยอื่นนะครับความยาวนะครับนะฮะอย่างตัวอย่างที่เหล็กเสริม เราก็จะคิดตามความยาวนะครับเราไม่ได้คิดน้ำหนักนะครับเราคิดเป็นตัวความยาวออกมานะครับพื้นที่นะฮะเราใช้อะไรบ้างนะครับอย่างที่ปูกระเบื้องนะฮะปูกระเบื้องเนี่ยเราคิดเป็นพื้นที่อยู่แล้วนะครับเราไม่ได้คิดเป็นหน่วยนับอะไรพวกนี้นะครับแต่ตัวกระเบื้องอาจจะเป็นหน่วยนับนะครับแต่ว่าการคำนวณต่างๆเนี่ยเราก็จะคิดจากตัวพื้นที่ก่อนแล้วมาหารเป็นจำนวนอีกทีหนึ่งนะครับนี้ปริมาตรใช่อะไรครับเช่นคอนกรีตนะคอนกรีตเราขายเนี่ยนะครับเราซื้อเนี่ยเป็นตันก็จริงแต่เราก็ใช้เป็นปริมาตร นะครับเพราะงั้นสิ่งที่เราต้องการนะครับจากแบบนะครับซึ่งเป็นแบบดิจิตอลหรือเป็นแบบลักษณะของการทำด้วยแมนนวลก็ตามทีเนี่ยเราต้องการนะฮะ4อย่างนี้ ซึ่ง4อย่างนี้นะครับก็จะถูกการนำไปใส่นะเป็นสูตรต่อไปนะครับในการคำนวณต่อไปนะครับซึ่งในหมวดต่อไปเนี่ยนะครับอย่างเช่นนะหน้าต่างที่พูดถึงเมื่อกี้นี้นะครับเราก็จะไปคำนวณนะครับส่วนไหนนับชิ้นนะฮะเช่นบานกับกรอบหน้าต่าง เราก็จะนับเป็นชิ้นไปแต่ว่าถ้าเกิดเราคิดเป็นพื้นที่นะครับเราก็คิดตามหมวดนี้นะครับนับชิ้นเราก็ใช้นี้อีกทีหนึ่งนะครับ ในตัวอย่างของหน้าต่างนี้จะไม่มีปริมาตรแต่ว่าเราจะเห็นไอเดียและ concept แล้วนะครับว่าเวลาคำนวณของ BOM เนี่ยนะครับมันต้องมีสูตรที่แตกต่างกันนะครับ นะฮะทีนี้เราไปดูในสูตรนะครับ ซึ่งผมพูดสักครู่นี้นะครับในเรื่องของสูตรไปแล้วนะครับถ้าเรามาดูนะครับเราจะเห็นเลยว่านะครับเมื่อเรากดไปที่ตัวบานไม้สักเนี่ยอันแรกนะครับตัวสูตรเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะบานไม้สักนับเป็นชิ้นนะฮะจำนวน1ชิ้นนะฮะหน่วยชิ้นนะครับแล้วก็จำนวน1เห็นไหมฮะนับเป็นบานนะครับก็เป็นนับชิ้นนั่นแหละ นะครับวงกบก็เหมือนกันเห็นไหมครับ วงกบก็นับเป็นชุดนะฮะแล้วก็จำนวน1เหมือนกันนะครับทีนี้มาถึงค่าแรงเห็นไหมค่าแรงเป็นอะไรบางอย่าง ค่าติดตั้งเห็นไหมครับเป็นตารางเมตรนะครับแล้วก็จำนวนเห็นไหมฮะจำนวนมาจากไหนนะครับจำนวนมาจากพื้นที่พื้นที่มาจากไหนนะครับเราตั้งตัวแปรไว้นะฮะตัวแปรนี้มาจากไหนก็คือนี่ฮะหน้าต่างนะครับขนาด110 คูณ 70นะครับหน่วยเป็นเมตรนะฮะเพราะว่าค่าแรงเราคิดเป็นตารางเมตรนะฮะอันนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ค่าแรงอันหนึ่งคือการติดตั้งบานเหมือนกันเลย นะครับก็จะคิดแบบเดียวกันนะครับแล้วก็ส่วนกรอนประตูนะครับกรอนอลูมิเนียมนะครับกรอนหน้าต่างขอโทษทีนะครับก็จะเป็นสามนะฮะแบบนี้จำนวน2ไม่มีค่าแรงเพราะค่าแรงรวมเป็นกรณีที่เป็นค่าติดตั้งแล้ว นะครับเพราะงั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าในส่วนของการคำนวณเนี่ยนะครับของสูตร ก็จะมีการคิดแต่ละแบบที่ไม่เหมือนกันนะครับโดยที่ว่าแต่ละสูตรเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบข้างใต้ซึ่งมีจำนวนนับที่แตกต่างกันนะครับแต่ก็จะมีตัวสูตรคำนวณอยู่พอสมควรนะครับที่จะทำงานในส่วนนี้